ค่อยเข้ามา
โอ้โห
แต่ว่ามีความท้าทายในนิดหน่อยแต่ของห้องออกมาห้องที่สาม
โอ้
อืม
โห โอ้มือลงอ๋อ อันนี้คือสามยอด นี่ก็คือทางออก นี่ครับโอ้ไม่มักท้าทายกลับมาเลยครับโอ้ท้าทายจริงๆ
ท้าทายนิดหน่อย
ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูถ้ำเมืองบาดาลครับ สวัสดีครับทุกคน ผมจะพาทุกคนไปดูถ้ำเมืองบาดาลครับ คลิปนี้ ต่อจากคลิปก่อนคือคลิปไปดูภายในถ้ำสีทนครับ ถ้ำเมืองบาดาลนี้อยู่ห่างจากถ้ำสีทนประมาณสองร้อยเมตรครับ อยู่ด้านหลังถ้ำสีทนผมเรียกว่าถ้ำพญานาค เพราะมันลึกมากและฝนตกทางเข้าจะลื่นก็จะลื่นมากครับ ความสวยภายในถ้ำสวยมากและท้าทายอยู่พอสมควรครับ ผมอยากให้ทุกคนดูเผื่ออยากจะมาเที่ยว เพราะภายในถ้ำมีสิบห้อง ห้องที่สิบ จะสวยสุดและลึกสุด ก่อนที่จะเข้าไปชมกัน ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์และหนึ่งผู้ติดตาม เพื่อสนับสนุนการทำคลิป ครับ นี่ก็คือ บรรยากาศรอบๆ แต่ก่อนหันที่มามาค้นพบเนาะมัน ยังโมโหกว่านี้เนาะครับ มันเปลี่ยนแปลงครับ
นี่คือ ถ้ำเมืองบาดาลนี่ถึงละ
ถึงแล้วครับถ้ำเมืองบาดาล แต่ว่า พิเศษโอ้หูนี่เนาะ ฝากครับ
ป้าย มึงเป็นป้ายด้วย เป็นป้ายก็โดยธรรมชาติก่อนเขาทำเมืองบาดาล
นี่ครับ สวัสดีครับ พบกับผมกึ่ม คนเดียวเที่ยวไปเรื่อย วันนี้ผมจะพาทุกคนมา เข้าถ้ำเมืองบาดาลครับ นี่จะเป็นหู หูที่ยางเข้าไปครับเนี่ย หูน้อยๆนะครับ ตัวบางใน ผมจะพาเขาเรื่องว่าในถ้ำนะ จะมีอย่างงามบอเพราะว่า เอ่อ เห็นนั่นพ่อใหญ่ที่ผมมาแล้วผมเนี่ยครับ ว่ามีอยู่สิบห้อง ว่าเรื่องถ้ำสีทนเนี่ยครับ ก็อยู่อยู่บ้านอย่างครับ
ทาง
บ้านผาซาง
มาสนใจ
บ้านโชคชัยครับ ตำบล
มันไป
ดงมะไฟอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัด หนองบัวลำพูครับ และไม่ให้การเสียเวลา ผมจะพาเข้าไปเลยครับ โอ้นี่ดิ ทางเข้า ปากถ้ำครับ โอ้ น้อยแน่จะหน่อยเดี๋ยวก็เข้าได้ครับ
มีความท้าทายเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปเข้าไปเบิ่งความสวยงาม
ออกมาแล้วคือมีบันไดลง
นี่ก็คือทางลงครับ
เนาะตกมาใส่นี่ เกิด หินงอกหินย้อยออกมา
ครับนี่คือ จุดที่หนึ่งบ่ครับ
แม่นห้องที่หนึ่ง
ของที่หนึ่ง
มันจะมีอยู่สิบห้อง
มีอยู่สิบห้อง อืมเดี๋ยวเขา อันนี้ก็คืออย่างนี้ย่อยครับ
ห้อง
ก็งามดีนะครับ
อืมความมันกำลังสร้างตัว
อืม
แต่อยากมีความท้าทายเนี่ยไปฮอดห้องสาม ผู้ใดใจก่อนสิบอกไปฮอดห้องที่สวยงาม
มีมีสิบห้องบ่ครับ
แม่น มาค่อยมาเลย เป็นยามหน้าฝน
อันนี้ห้องที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปถึงห้องที่สิบ
มาเป็นยังไง
ครับ
ความท้าทายสมคุณบอกว่า ความสวยงามจะเป็นยังไง อันนี้รูปลักษณ์ของของที่หนึ่ง
ครับโอ้เนี่ยก็งามดีแล้วครับ โอ้ผมโชคดีนะนี่มาในข้อนี้ไม่เห็นนั่น พ่อใหญ่ครับ ได้เข้าไปทำนั่นเข้าไปผู้เดียว
อันนี้อันนี้คือกัน อันนี้ก็ลงได้คือกันแต่ลงไปนี่สามเมตรก็จะเป็นถ้ำใหญ่สิ
ฮะ แม่นบอก
เออสามารถเอาลังเขาได้คนผู้น้อย มันจะโป่งไปข้างในแล้ว
โอ้
มันที่มีช่องลมออกหาถ้ำตัวนี้
โหนี่น้อยเนี่ย
เออลงไปนี่สามเมตร
เอาหินกันไว้สิเราอะ
เออกันไว้ปิดไว้บ่ให้ญาติคนตก
อืม
อันนี้เราจะเข้าห้องที่สอง
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปห้องที่สองกันครับ เข้าไปแล้วกันย่างกลับขึ้นมาหมองเข้าเนี่ยครับ
แม่น
ไม่ไผมักท้าทายกะมาวัดนี้ได้นะครับวัดศรีทนครับ ถ้ำเมืองบาดาลครับนี่
นี่ห้องที่สองจะเป็นลักษณะนี้แน่
อ๋อนี่ห้องที่สอง
อืมทางนี้ทางขึ้น นี่จะเป็นห้องที่สอง
อันนี้เป็นข้างบนของห้องที่สองครับ
อืม
ทางกะทิย่างย่างเนี่ยจักหน่อยครับ
อืม
มันไผผมมีดอกยางมานี่ย่างไว้ครับนี่
อันนี้เป็นห้องที่สอง
ครับห้องที่สอง เดี๋ยวไปห้องที่สามกันต่อเลยครับ
ที่โตขึ้นมานี่ที่เป็นห้องที่สาม
โอ้โอ้
<laughs>
มืนมืน ฝนตกได้ซุ้มมือแล้ว
มันเล่นมัน
นี่ครับทาง
มันยาก จับได้ปะ ค่อยๆเข้ามา
โอ้โห
เข้าเข้ามามีความท้าทายในนิดหน่อยแต่ของห้องเข้ามาห้องที่สาม
โอ้
อืมนี่
โห โอ้มือลงหันง่ายเลย
อันนี้จะเป็นห้องที่สามจะเป็นปะการังภูเขาตัวนี้ เป็นดอกเป็นดอกคล้ายๆกับปะการัง
โอ้
อันนี้เป็นดอกปะการังภูเขา
ห้องที่สามครับนี่
แมน มันจะเป็นดอกดอกแบบนี้
เป็นดอกๆจริงๆครับ
อืม เขาเป็นปะการังดอกปะการัง
ห้องที่สามในห้องปะการัง
แต่ว่า ดอกปะการังภูเขา
ครับข้างบน
แต่ว่าเพิ่นห้ามจับห้ามนั่นแต่ซุ่ม
ครับ
ที่มันเป็นเพชร
ห้ามจับไปที่เอาเมื่อกี้ผมก็จับเมื่อกี้นี่
เนี่ย บ่ซุ่มนี้บ่เป็นหยังแต่ว่าซุ่มหินเพชรหินหยังนั้นเขาจะบ่ให้จับ
บ่ โอ้อันนี้ห้องกับมือพยุงเนาะย่ำมือเนาะ <laughs> มันกับมืออีกเลยครับ
อันนี้ที่ทางลงของที่ที่
โอ้ห้างลงของที่สี่ครับ
นี่มันมีความมีท้าทายตัวฮอดตัวนี้แหละมันเข้าไปฮอดคุณแล้วก็สบาย
อ๋อ
ผู้ใดลง ถนัดแบบใดก็ตามสบาย จนใหญ่ดี
นี่ครับห้องที่สี่กับที่เลิกๆเนี่ยครับ
อืมลง อ่าลงมาเลย เออนั่งลงก็ได้แบบสูดบ้าก็ได้นั่งก็ได้
เดี๋ยวค่อยๆลง
ค่อยๆลงตามสบาย บันไดเล็ก
เออเออ อันที่ท้าทายได้ยังไงครับ ทางลงนี่ห้องที่สี่นี่ แต่ว่าห้องที่ห้าไปกับที่
สบาย
ใครเนี่ยจังหน่อยครับ
อ่า ห้องที่ห้าคือจุดหัวใจ
โอ้ โอ้ขากด
สวยงามความสวยงามอยู่ห้องที่ห้าเป็นต้นไป แต่ว่าจะงามที่ห้องก็ได้ แล้วแต่ไรมักมักลักษณะใด
ทางในมือเนี่ย เดี๋ยวแคบเลย
ที่หาแรง จะไปงานมาไงอันนี้แบบ
ครับยามฝนมันกะย่างๆเนี่ยครับหน่อยครับ
อ่าแต่ว่าถึงยากปานใด
ยากจักหน่อยบ่ได้
แต่ว่าผู้ว่าใจกับว่ากล้ามาจริงๆเนี่ย
ฮะ
ที่ไปเห็นความสวยงามจากข้างล่างเลยแหละ
เดี๋ยวเบิ่งกันไปยาวๆครับความสวยงาม นี่มาถึงห้องที่สี่ครับ
ที่ตัวเขาว่านี่ที่เป็นห้องที่สี่
ครับนั่นคือ ทางลงมาครับอาจจะแคบประมาณ
เจ็ดสิบ
ซ้ำตัวคนนี่แหละครับ
เจ็ดสิบอยู่ กว้าง อันนั้นบันไดมัน ยกขึ้นมาอีก
ครับนี่นี่ลงไปบอกเลยครับนี่
ของห้องที่สี่บัด
ห้องที่สี่
มุดตัวเขามานี่จะเป็นห้องที่สี่ เอาหัวเขามาก่อนแหละขยับขาย่างมาเลย
อ๋อ
ระวังตั้งหนามันจะเป็น ยกตัวขึ้นสูงจังน้อย
โอ้ โอ้นึกว่าจะ
อืม ก้าวยางมาเรื่อยๆ ขาหน้ายางก่อน
นี่ครับโหไหนมักท้าทายกลับมาแล้วครับโอ้ท้าทายจริงๆ
มีความท้าทายนิดหน่อย อันนี้เป็นห้องที่สี่
ครับห้องที่สี่
ห้องที่สี่นี่เป็นห้องแอร์
มีห้องแอร์ครับ ค่าไฟบริเสียครับของแอร์นี่
บ่โดยธรรมชาติ บ่หลาย อากาศมันสิดีทำนี้เพราะว่า
อันนี้ห้องอะไรครับนี่
ห้องที่สี่ห้อง ห้องนี้จะเป็นห้องที่สี่
อ๋อ
ตัวนี้คือเอิ้นห้องแอร์เพราะว่าลมมันผ่านเขานี่ ลิ้นลิ้นทางลมสิเข้าผ่านมัน
อ๋อนี่ อันนี้ ห้องแอร์วะครับนี่
เออ
อืมพูดข้างเขาเลยวะครับสี่สามสี่ตัวแบบบินอ้อมอยู่นี่
เข้าหน่อย
เบื้องตรงนี้ครับเนี่ยคือเหมือน เหมือนกับเอียงของเงินประวานบ่ไม่เหมือนนะ โอ้นี่งามงามเลยครับนี่
อันนี้มันเป็นลมผ่านเขานี่
อ่าครับ
ถึงว่าจะเลิกแต่มีอากาศได้สบายตลอด อากาศดีแต่บ่คุยบ่เข้าครับ เป็นทำที่สะอาดพลิกลงมานี่เป็น
แม่นครับบางท่านนี่สิมีกิน
เออคุยเจ้า
ครับ
ทำที่ทำที่สะอาดพลิกลงมานี่จะเป็นห้องที่ห้าแล้ว
อ๋อนี่ห้องที่ห้า
หัวใจอยู่ห้องที่ห้า
นี่ครับห้องที่ห้าก็จะลงง่ายจังหน่อย นี่ครับมีไฟครับนี่มีมีไฟเปิดนี่
ไปให้ตลอด
ถ้ามีไฟฉายมานี่บ่ไหวเบิ่งแนมบ่เห็นมืดตึกเลยครับนี่ โอ้นี่ครับนี่
ห้องที่ห้าปัดไปหันไอ้มันเป็นห้องที่หก
อืม
ที่ขันห้องด้วย กีบของมัน คล้ายๆกับกีบผ้า ตอนนั้นฝั่งนั้นจะเป็นห้องที่หกฝั่งนี้ห้องที่ห้า
อันนี้ห้องที่ห้าป่ะครับนี่
แม่น นี่เขาเอิ้นเจดีย์เอกเจดีย์คู่
ใส่ครับเนี่ยเจดีคู่
อ่าคู่ นี่ มีเดียว
ทุกคนเห็นไหมครับความสวยงามครับ
ซึ่งสังเกต
ของห้องที่ห้าครับ
สังเกตเพดานสีเรียบ
ครับเพดานข้างบนมันสีเรียบเหมือนคนไม่ขัดเนาะ
อ่า
เหมือนเอาอย่างมาขัดขัดนะไม่ให้มันนั่นครับ
อ่า อ่า อันนี้คือว่าแตกต่างของถ้ำ เข้าไปเบิ่งไปเรื่อยๆอันนี้ ทำน้ำร้อนอยู่ใต้ตัวนี้หอยเชอรี่หอยจูบหนูขึ้นมากินจากทำน้ำร้อน
โอ้หนูเอาขึ้นมากิน
เออหนูขึ้นมากินจากทำน้ำร้อนมันดีเขาหู้นี่ เพราะว่าคนลงบ่ได้หนูลงได้เพราะมันตัวน้อยเนาะ
อืม อันนั้นห้องที่หกป่ะครับเนี่ย
แม่ตัวนี้ห้องที่หก นี่นี่เป็นห้องที่หก
อ๋อนี่ห้องที่หกครับ
แม่ ความร่างกาย
อ๋อ
สร้างตัวเรา มาตัวนี้สร้างหลังมันนี่มันห้องที่เจ็ด อยู่หันห้องที่หกเลย เสียงเชาแห้ง
ครับนี่ถึงห้องที่เจ็ดแล้วครับนี่
กลับมาให้เราเหลี่ยมนี่
เนี่ยครับที่เอาไปครับอันนั้นบอก
เออนั่น เหลี่ยมนี้ยิบระยับอยู่
โอ
เป็นเพชรอ้ยู่นั่น
มีคนเอาไปแล้วเอากลับมา
อ่า มันเป็นพระธาตุสิมลีเป็นวัตถุมงคลของธรรม
อืม
นี่บ่บ่บ่ไปพุทธอยู่ห้องอื่นคืออยู่ห้องนี้ห้องเดียว
ใส่เพิ่งใกล้ๆนี่บอกครับ
เออเออแม่น เนี่ยไกลๆกันไป
เข้าไปเรียบเนี่ย
อ่าครับ เออ
นี่ก็คืออย่างเกาะ
เป็นพระธาตุสิมลี
พระธาตุสิมลีครับ
เป็นวัตถุมงคลของธรรม
มันใครเอาไปนี่เอาได้กลับขึ้นมาแล้วครับ
เนี่ย
เห็นงามๆที่นี่ห่านเย็นด้วยครับ นี่ก็จะเป็น
ผนังของ
ผนังของถ้ำ
ของถ้ำของห้อง
โอ้งามดีครับตรงนี้
นาฝนนานาฝนมันไม่ขาบน้ำเลยเว้ยเป็นเพชรปัด
อืม
เบิดขาบน้ำนี่จะเป็นเพชรให้เบิดเนี่ยผนังนี่
น้ำน้ำหนาวเนาะ
น้ำน้ำหนาวเบิดฝนนี่แหละมันจะเป็นรูปเพชรแบบนี้สะเก็ดเพชรเหลี่ยมระยิบระยับแต่ว่าเฮาห้ามบายห้ามจับ
อ๋อ ห้ามจับ
อ่า
แล้วรอดไปรอดไปแล้วครับ
นี่เป็นในห้องที่แปด
ห้องที่แปด
เออก็ตรงนี้ มา
ครับนี่เข้าไปห้องที่แปด
ผมมาอย่างน้อยน้อยย่างได้ตามสบาย
ครับ พัน งูนี่เข้ามาแล้วเดี๋ยวห้องไปข้างหน้าต่อครับ อันนี้ห้องเดียวครับนี่
ห้องที่แปด
ห้องที่แปด อืมความสวยงามของห้องที่แปดครับ นี่ก็คือผนัง
ทางห้อง
ผนังกั้นห้องครับนี่ถ้าเป็นน้ำห้อนนี่มันสิเป็นเรื่องคนประ
อืมเสาพวกนี้เงี้ย เรียมยิบระยับกัน
อ๋อ
ผนังนี่ ปัดต้องไปเป็นห้องที่เก้า อืมความแตกต่างของหินงอกหินย่อย
มีห้องห้องนี้แหละครับออกจากงามคนมูจุดหน่อย
อืม
ที่ที่ผมเบิ่งอยู่ครับ
อืม แต่แต่ไผที่มักไผมักมัน
อืมนี่เป็นห้องโถงโอ้นี่สุดยอดเลยครับนี่
อ่า ผมไง อันนี้สิเป็น ฟอสซิลอันนี้
อ๋อนี่บ่
พวก จุดๆจึงฟอสซิลของหอยทะเลแต่สมัยน้ำท่วมโลก
อ๋อนี่นี่นะ
อืม
อ๋อเป็นหอยเนาะ
อืมเป็นหอยอันนี้ก็เป็นฟอสซิลของหอยทะเล
ข้างข้าวก็บินเรือนเทียนตะเทียน
อืมแต่ว่าหลายแต่ว่าหลาย แต่จังน้อยเขาเขาห้องเขามีห้องเขาอยู่ อันนี้รถไปนี่ห้องที่เก้า
ครับอันนี้ห้องที่เก้าแล้วครับลงไป
สังเกตเพดานสี่เหลี่ยม คล้ายกับห้องสาบไว้
อืม ห้องที่เก้าป่ะครับนี่
นี่เออนี่ห้องเก่าอันนี้ธรรมชาติเบิดทุกอย่างเขาบ่ได้ตัดแต่งอิหยัง
มันเป็นเป็นโน้นๆเข้าไปนี่น้ำมันอยู่ลงบนครับ
นี่จะเป็น ฮะ
เหมือนมันน้ำมันอยู่ไปเรื่อยๆที่บอก
เออ
มันก็เลยกอเป็นตัวขึ้น
อ่า
อันนั้นห้องที่
ก็ ก็ อันนี้เป็นลานของ ชั้นของห้องเลย นี่แต่ละผนัง อันนี้เป็นห้องที่สิบห้องใหญ่ทางลงทางนั้น
โอ้ทางลงทางนี้ห้องที่สิบนี่ครับนี่
แม่นอันนี้จะเป็นช่องถ่ายรูป ผู้ใดมักถ่ายรูปกับ ยืนอยู่นี่ให้หมู่ถ่ายขึ้นมาให้ นี่ถ่ายลงไปที่สี่ก็ได้แต่ว่าถ่ายมาทางนั้นมันสีงามมันเป็นช่องทางนี้จะเป็น หน้าหินสมอีกงามอีกแบบนึงเอาลงไปหัน แงนเบิ่งตัวนี้มันจะเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยยาวลงกลุ่มนี้
ถ่ายตรงนี้ได้
ถ่ายได้คือกัน
แต่ว่าผาที่ไทยล่ะ
ให้ถ่ายขึ้นมาพี่มันจะเป็นรูปหินสมบ่สมมติว่าแขกมาผู้ใดอยากถ่ายรูป
อ๋อ
อืม นี่คือห้องง่ายห้องที่สิบ อืมกลุ่มนี้มันจะเป็นเอาไฟดับ แสดงว่าหลวงพ่อเขา
ฮะ
เขาอันเสี่ยมเด็ก
อ๋อแซมเด็ก
อืมมันไฟ
เมื่อกี้ไฟดับนั่น
ไฟมาไกล
ผมทำมาคุณหนึ่งตึงแล้วนะครับนี่
<laughs> นี่กลุ่มนี้มันจะเป็นเขาลงไปข้างล่างมีงานเบื้องแล้วมันจะเป็นแผนที่ประเทศไทยมันจะยาวลงปูน
อืม
แล้วเกาะบางหันเป็น คล้ายๆกับอัน อย่างเกาะภูเก็ตนะเขาลงไปทางล่างแงนเบื้องดีๆเลยคล้ายๆกับรูปแผนที่ประเทศไทย
อืม ครับลงไปห้องนั่นบอก
แม่น
ยางๆไปเลย เอาไปมือห้องที่สิบก่อนครับ ครับนี่ก็ ห้องสุดท้ายครับห้องที่สิบเดี๋ยวผมจะลงพาไปเบิ้ง ผมจะ พาทุกคนลงไปเบิ้งครับ <laughs> เบ้าผิดเบ้าผิด โอ้
แย่น้อยผมไม่หลายที่ มันบ่มี อ่าแงนว่าจะนี่ มันจะเป็นรูปแผนที่ประเทศไทยเลยมันจะยาวลงโอ้
อ๋อรูปแผนที่ประเทศไทย
อ่า ยาว ก็ก็จิ๋ว
อันนี้เป็นรูปอะไรครับฟอสซิลป่ะนี่เป็นรูป
อันนี้มันคือรูปธรรมชาติ
อืมธรรมชาติ
ก็จิ๋วมันก็ นี่เป็น
อืมสามยอดดีป่ะครับ อ๋อ อันนี้คือสามยอด
คล้ายๆกับอันประเทศไทย
ครับนี่ก็เอ่อถ้ำ เมืองบาดาลห้องที่สิบครับ
ห้องสุดท้าย
ห้องสุดท้าย
ห้องนี้
แต่ว่าไฟนี่ก็
เพิ่น
ดับดับติดติดครับมันก็บ่ค่อยติดตลอดเพราะว่า
เพิ่นบ่เพิ่นเสี่ยมเพิ่นเฮ็ดงานข้างนอก
เป็นเฮ็ดงานอยู่หน้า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 ถ้ำครับ ถ้ำอีกอีกถ้ำหนึ่งนะครับถ้ำมัน
ทำทำที่ทนเพิ่น
ถ้ำสีทนครับมันก็เลยแบบเอ่อไฟก็เลยบ่พอ
อ๋อรถกว้าง
ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็ผมก็ขอฝากให้ทุกคนที่ยังไม่ได้กดกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตาม ให้ผมนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในทำคลิปต่อไป คลิปนี้คงจะถูกใจทุกคนครับว่า พามาเบิ่งถ้ำบาดาลครับ คือดำถ้ำพญานาคผม
ถ้ำเมืองบาดาล
ถ้ำบาดาล
ถ้ำเมืองบาดาล
ครับ เดี๋ยวผมจะสุดท้ายนี้ก็จิผมก็จะถ่ายตอนย่างขึ้นไป ขึ้นฮอดปากถ้ำพุ่นแหละครับ ให้เบิ่งผมว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปนี้นะครับ เพราะว่าที่ผมเข้าถ้ำมามีถ้ำนี้แหละครับที่สวย และก็เร้าใจไม่ใช่เร้าใจครับ ท้าทายครับ ถ้าใครไม่ไม่ไม่กล้าจริงๆก็เข้าลงไปที่ถ้ำห้องที่สี่ได้ครับ เพราะว่ามันลึกแล้วก็มันลื่นด้วยครับถ้ามาคนเดียวนี่ต้องหาต้องพาเพื่อนมาอีกคนนึงถึงจะสนุกครับจะไม่เหงาถ้ามาคนเดียวจะเหงาครับแล้วตอนนี้ข้างนอกฝนตกเดี๋ยวผมจะพาเดินออกไปดูข้างนอกว่าฝนหายหรือยังครับ ครับตอนนี้จะได้ออกมาข้างนอกถ้ำนะครับฝนตกครับโอ้โหขอให้ทุกคนมีความสุขในการลงแล้วครับ